ไปแบบเนียนๆไปแบบเนียนเสร็จปุ๊บ
เดี๋ยวนี้คนในแก๊งเป็นแบบนี้เหรอ
ฟึบฟึบแล้วก็นอน <laughs> นอน
ตีจนอะช่วงเนี้ยขอเกาะกินได้ไหม
<laughs>
สรุปวันนี้แม่เบสใช่ไหมครับ
อ๋อใช่เนี่ยแม่มึงเนี่ย ตอนนี้เป็นแม่มึงแล้ว
เนี่ยหาแม่มึงอยู่เนี่ย <laughs> เนี่ยคือแม่ตัวจริง
ทำไมอะ ก็แสดงว่ามีคนคุยเลย เอ่อ
เทรนนิ่งไม่แบ็ค
ได้นะพี่
เรา
เล่นเล่นเล่นกำลังไป
เราจะจริงกัน
พี่อะแบ็คอยู่บน
เราจะจริงกันเมื่อไหร่อ่ะ นับตั้งแต่วันนี้ไปเลยไหม
เทรนนิ่งก่อนนะ
อะไรนะพี่จะไป training เหรอ
ใช่ใช่
ไปป่ะไปป่ะ
ไป
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปคาโนแป๊บนึงพี่
เดิน
ขอดังๆกว่านี้หน่อยได้ไหม
คุณอาจจะไปเคลียร์สาวๆในสต็อกของคุณก่อนก็ได้ถ้าคิดว่าแบบคุณมั่นใจแล้ว
เรารู้ไม่ไปเคลียร์ของลุงก่อนนะก่อนมาบอกคนอื่นเขาอะ
รู้ไม่มีอ่ะรู้จะไปเคลียร์กับใครอ่ะ
ไอออสไง
ออสไหนอ่ะ
ออสแอด
ออนแดน
ไม่มีอ่ะ แล้วเชอรี่ของคุณล่ะเคลียร์หรือยัง
ต้องใช้เวลาก่อนสัก2-3 วัน
แล้วน้องส้มโอล่ะ
อันนั้นเลิกไปแล้ว
เฮ้ย
นั่นคือไลออสไอออส
อย่าจะจอดตรงนั้น
ยังไง
อ๋อลูกค้ามันตายไปแล้ว
เฮ้ยใครมากระสาวว่าอย่าจอดตรงนั้น เฮ้ยใครมากระสาวอย่าไปจอด
ไม่ว่าใจออสหรือใจแอน
คุยธุระกันอยู่
ก็ ฆ่ามันทิ้งแล้วอ่ะ
ได้ไหม
น้องลิ้นจี่ล่ะ เคลียร์หรือยัง
ฮะ น้องลิ้นจี่ลิ้นฝืดลิ้นมันจี่เกินเลยเลิกไปแล้ว
เออพี่บาสอยู่ไหนพี่พี่บาส
ดีแล้ว
ครับผม
อยู่เบลล่างอยู่เบล
เบลล่างเหรอ
รู้หน้าเนี่ยรู้ไหมว่ามันแปลว่าอะไร
ทำอะไรอะ
มาฟังพี่
รู้ความหมายของมันยัง
ดูแล้วค่ะ
รู้หน้าอ่ะแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
แปลว่าพระจันทร์
ไม่ใช่พระจันทร์
แปลว่าอะไร
พี่บาสไอ้เหี้ย
เฮ้ยอโลลวด
ฮะ
เฮ้ยลวด
อะไรนะ
เปล่าครับบ่น
ลวด ฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อน
โหล
โอ้เพื่อน ฮัลโหลโอ้แม็ก
โอ้ ฮัลโหลไอ้แม็กเพื่อนรักเพื่อน
ผู้ใหญ่คุยกันอยู่
ฮัลโหลลวดลวดลวดอยู่ไหม
3 2 1เริ่ม
โอ้ลวดแม็กเพื่อนรักเพื่อน
จริงจังกันเมื่อไหร่
ตอนนี้แหละ
เมื่อไหร่ที่เรา
ฮัลโหลลวด
จริงจัง
ลวดตาม
ขอ อีกหนึ่งเหตุผลก่อนได้ไหม อายคนอื่นนะแบบคนอื่นว่ามาเกาะมาแกะมาอะไรเงี้ยไม่ชอบอ่ะจัดการไงได้บ้างวะ แบบพอไม่ได้ยินอย่างนั้นเหมือนตัวเองแบบ
ออกไปแล้วเรากดออกเข้าเมนูดิ ฮะไม่ใช่ดีกว่า
เราแบบอยากจะคุยกับเธอด้วย
ยัง
ความรู้สึก
ก็บอกไปสิว่าให้ด้วยความเต็มใจไม่ได้ประกอบอะไรทั้งนั้นอะ ลูยังไม่เคยให้อะไรคุณเลยถูกไหม
ฮัลโหลลวด
แล้วเขาจะว่าได้ไงว่าคุณมาเกาะรู
เอารถมาก็ยังจ่ายค่าเช่ารถอยู่เลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืม เต็มใจจริงปะ
เอาเต็มใจสิ ทำไมถึงจะไม่เต็มใจอ่ะ
ขออย่างเดียวได้ปะ
อะไรเหรอจ๊ะ
ได้ไหม
อะไรเหรอคะ
ได้ไหมขออย่างเดียว
เราขออะไร
ปอปอ
<chuckles>
ฮัลโหล
ว้าไอสัตว์แป๊บนึง
พี่บาส
กูเสือกเรื่องชาวบ้านอยู่
อยากไหมยังไม่ได้พูดเลย
คนไทยอ่ะอยากรู้
ขอได้ไหม อย่างหนึ่ง
ขออะไร พูดมันสิ ถ้าให้ได้ก็จะให้ถ้าให้ไม่ได้ก็ไม่ให้
นะ นะ อืม
ขออะไร
ขออย่างเดียวเลยคือขออย่าโกหกกันก็พอ
ไม่เคยโกหก
เพราะว่าความไว้ใจ มันมีให้กันได้แค่ครั้งเดียวอะ
ถูก แล้วความเชื่อใจอ่ะ ให้กันได้แค่ครั้งเดียว
ที่เวลาช็อตลูกออกไปและ
แล้วก็มันก็รักกันได้แค่ทีละคนอะ
ไอ้คาเก้น M16
นะคำพูดนั้นใช้ได้ก็ต่อเมื่อคนที่รู้จักความรัก
คือไอ้เฟนไม่ใช่เหรอมาดิ
ซึ่งผมเพิ่ง
ที่อยู่ไหนอะ
ได้ไม่นาน
ล่างเนี่ยมาดิ
คอปเปอร์อยู่เนี่ยรักทีละคนอะ
เราไปรู้จักได้ไงอะ
มาไปล่างดิจะไปละ
ก็เพราะว่ารู้จักเธอ
ไป
เสียงเรื่องชาวบ้านไหม
เคยฟังเพลงหนึ่งไหม
เดี๋ยวทำเพชร rate เท่าไหร่กันอ่ะเขาขายเพชรกัน rate เท่าไหร่อ่ะ
เพลงอะไรคะ
16,000อ่ะพี่
เปิดให้ฟัง
ได้
อาโนเก่าครับ
ตอนที่เราแยกกันตอนนั้นน่ะจำได้ไหมจำได้หรือเปล่า
นี่ก่อน
กูกดเสือกแล้วไอ้เหี้ย
ดีจะมาบอกทุกคน
ว่าไงเบ
แก๊งที่มีบ้านจะมี skin เป็นของตัวเองนะครับ ทุกหลัง
วิสวยสวย
ไปไหนแล้ววะ
3 ชิ้นไปหาแบบมาเลยไม้มีดปืนไปหาแบบ
ขาวแดง
ว่าส่งเร็วยิ่งได้เร็วนะ
ขาวแดง ขาวแดงขาวแดง
สั่งทำเองเนี่ยได้ดีๆอ่ะมันจะได้ดีๆอ่ะ
ถ้าทำเองอ่ะทำเองแล้วก็ส่งไปได้
เดี๋ยวผมไปลอง
ไม่ฟังรายละเอียด
เออแป๊บนึงแป๊บนึง
ก็คือถ้าสมมุติว่าเราโดนชิงบ้านอ่ะ skin
เล่นแน่เล่นแน่กูเล่นแน่กูเล่นแน่รอแป๊บน้องกูเล่นแน่เล่นแน่
เล่นอะไรอ่ะ
ฮัลโหลรอแป๊บได้ยินไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมไปทำแบบ
กูเล่นกูเล่นมึงรอเลยดิเลย
ไปใช้สูตรก่อน
เล่นฮอนเหรอ
เออ
แบบไม่ดู
เสียงเหมือนลิงเลย
แดงขาวนะ
อยากเสือกเรื่องชาวบ้านเขาไหวเฮียกูจะไปเสือกไงดีวะ
ไม้มีดปืน
เอาเสียงนะ
มากูจะไปแบบเนี้ย
แดงขาวอมดำนิดนึงไหมหรือว่าแบบ
เข้าไปแบบเนียน
ไม่รู้ว่าแบบไหนสวยก็ทำมา
เดี๋ยวผมลองให้เพื่อนทำให้ดูไปเลย
แต่มึงอย่าออกหาปล้นใช้ skin นะไอ้สัส
เขาบอกว่า
ปัญญาอ่อน
เขาบอกว่ายิ่งส่งเร็วยิ่งได้ลงเร็วนะ skin อ่ะยิ่งได้ใช้เร็ว
ไปแบบเนียน
ๆเดี๋ยวผมตามเพื่อนไปทำให้ดูตอนนี้เลย
ๆไปแบบเนียนๆไปแบบเนียนเสร็จปุ๊บ
เดี๋ยวนี้คนในแก๊งเป็นแบบนี้เหรอ
ฟึบฟึบแล้วก็นอน
เกตมายังน้อง
<laughs> นอน นอนนอนนอน
ไม่เป็นไรไม่สนใจหรอกคือ ตีจนอะช่วงเนี้ย ขอเกาะกินได้ไหม
ไม่ให้เกาะ เราจะให้
นะ ไม่พูดปั่นไปกันนะมาเกาะผมดีกว่า เกาะหลังเนี่ย ก็เราก็ระดับเดียวกันไม่ใช่หรอ
ระดับอะไรอ่ะ
เราจะระวังทางต่างระดับเพื่ออะไรในเมื่อเราเดินแบบเสมอกันจริงไหม
เราเดินหลังคน19น่ะ
นั่นก็ถือว่ามาไกลมากแล้วดีกว่าแม่งแบบไม่เดินอะไรเลยอะ จริงไหม
จริงครับ จริงครับเบบี
โอ้โหเฮียโอเคโดนยึด70 เม็ด
เสี่ยวอ่ะ
สรุปอันนี้แม่เบสใช่ไหมครับ
อ๋อใช่เนี่ยแม่มึงเนี่ยตอนนี้เป็นแม่มึงแล้ว
เนี่ยหาแม่มึงอยู่เนี่ย <laughs> เนี่ยคือแม่ตัวจริง
คือ เอาแบบไม่ปั่นนะเบ ในเมืองต่อจากนี้กูไม่คุยกับใครละ มึงจะมีแม่แค่คนเดียวคือลูน่า
นะครับ
ไม่ใช่
หม่ามีลูน่า
สำหรับกูผู้หญิงแม่งก็เหมือนกันหมดอะ
โอ้พี่ชายดมเท้าผมหอมไหม
ครับ
ผู้หญิงก็เหมือนกันหมดแล้ว ยกเว้นคนนี้หนึ่งคนที่อยู่บนหลังกูเนี่ย โอเคไหม
พี่ตีผมพาคนรู้จักพี่มาหาเนี่ย
ใครวะ
เนี่ย
สวัสดีครับ
ใช่นะ
สวัสดีครับผมชื่อเลียวครับผม
อ๋อจำได้สบายดีเหรอ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สบายดีไหม
สบายดีครับ
แล้วทำไมได้มาอยู่เวท
อะไรนะพี่
ทำไมได้มาอยู่เวทฮาเลมไปไหน
ก็เดือนหน้า ครับ ผมก็เลยแบบว่าหาที่เป็นหลักเป็นแหล่ง
เกม
ครับมาแล้วครับ
ไว้ก่อน
ขายกล่องเท่าไหร่
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็แบบได้เห็นแบบ พี่เอ็กซ์เขาบ่นๆอยู่ด้วยเงี้ยครับว่า เห็นเขาโดนทิ้งอะไรเงี้ย
คนเรามันก็ปกติปะวะวิถีปกติมันมีที่ไปมันก็ทิ้งหมดอะธรรมชาติมันก็อย่างเงี้ย ไม่มีที่ไปมันก็กลับมา จริงไหมวะ ทำใจไอ้เหี้ยเรื่องคนทิ้ง
ใช่ครับพี่
ทุกวันเนี้ยพี่ ไม่สนใจอะไรใครแล้วสนใจแค่ลูน่าคนเดียว ถ้าทิ้งพี่นะเว้ยแก๊งเวทก็ไม่ต้องมาคุยกับพี่พี่ไม่ตีหรอกแต่พี่ไม่ยุ่ง ไม่ได้ขู่นะเว้ยรู้ กันไว้เฉยกันโดนทิ้งไง
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ากูรู้ว่าเวทแบบแม่งช่วยกันปกปิดความลับลูน่า แบบไม่มาบอกกูก็ อาจจะตัดพี่ตัดน้องกันไปแค่นั้น
นั่นไงเป็นเรื่องละ
ถ้าเขาจะคุยกับผู้ชายอ่ะ ไอเลียวกูฝากไว้ตรงนี้เลยถ้าสมมติว่าวันหนึ่งที่มึงเจอลูน่าคุยกับใครอ่ะ มึงไม่ต้องไปห้ามนะเว้ยแล้วไม่ต้องถ่ายรูปมาให้กูดูด้วยกูขอแบบว่ารู้ด้วยตัวเอง กูจะไม่แบบว่าแบบไม่เชื่อใครต่อให้มึงจะมีรูปมีอะไรก็แบบกูก็ไม่เชื่อ ยกเว้นวันหนึ่งแม่งรูจะเดินมาบอกกูเองว่า มีคนอื่นแล้วอะไรเงี้ยนั่นแหละกูถึงจะเชื่อ
อันนี้แฟนพี่เหรอครับ
ใช่แฟนกู
อ๋อโอเคครับ
ทำไมวะ
เปล่าครับพี่ผมจะได้ระวังตัวไว้ได้ไงครับ บางทีแบบว่า ผมทำอะไรไม่ดีแบบเข้าตาพี่อะไรเงี้ยแบบมันจะซวยเอาไง
อ๋อ ทำตัวปกติเถอะน้อง ก็ตั้งแต่กูเลิกกับ ไฮนี่มากูก็ไม่ได้มีแฟนเลยนะเอาจริงๆที่ผ่านมากูก็แบบเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรกูเพิ่งมามีลูน่าเนี่ย ก็นานมากแล้วนะก็น่าจะ ไม่มีใครว่าอะไรลูน่าหรอกมั้งใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
ถ้าเกิดว่ากูจะคุยกับเขาอะไรเงี้ยมีไหม
ครับพี่ผมทำตัวไม่ถูกเลยครับ
โอเค ขอคุยหน่อย ไปขับรถเล่นกันไหม
ได้สิไปสิปะ
ไปเอามาดีรถอะมีไหม
มีอยู่มีอยู่ เรามีให้เธอทุกอย่างแล้วแหละ
ไม่เอาอะ อย่ามาพูดแบบนี้ไม่ชอบไป เอารถมา
ชัวร์ไหมครับป้าคนเนี้ย
ฮะ
ชัวร์ไหมครับ ไม่มีพลาดใช่ไหมครับรอบนี้
ไม่บอก ไม่บอกไม่บอก
ยอมเป็นวัวเป็นควาย
สรุปแล้วเบมี
ให้เธอใช้
แม่แท้ๆเบมี
คนนี้แหละ
มากเท่าไหร่
แม่งขังหน้ากลางวงไก่
ไม่มีพลาด
ขี้เกียจ
แต่ว่า
เลยใช่ไหม
ขี้เกียจเล่นกับคนอื่นละเออเล่นเล่นกับลูนี่แหละ
ยอมเป็นทาสรับใช
คุยกับคนอื่นเปลืองน้ำลาย้คุยกับลูมันยังได้ความรู้สึกดีๆกลับมาเยอะเลยนะ
ให้เธอเป็นนายในใจฉันมันน้ำตายศอกมันไหลออกจากกัน มันไหลลงมาหากเธอหัวใจ ไม่เคยจะยอมให้ใคร
ไม่มีไปปล่อยไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมปะ
ฉัน
อะไรนะ
ไม่มีไปปล่อยไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ไหนจะมี แชร์
ไม่มีไม่มีไม่มี
เบไม่อยาก ตามหาแม่ละ
มึงไม่ต้องตามหาแม่มึงแล้วแม่มึงจะมีแค่ลูน่าคนเดียวโอเคไหม กูให้คำสัญญากูจะเป็นพ่อที่ดีนะ
แค่นี้ ป๋าก็เป็นพ่อที่แสนดีแล้ว
มีใครเนี่ยข้างในรถ
ครับ
ไอ้ซิมแบบเขียน
อ๋อ
หนุ่มมาแล้วครับ R8 Remap
อืม
ขับรถชมวิวดีๆครับพี่ตี
<laughs>
ขับรถชมวิวดีๆครับพี่
ไว้เจอกันนะครับป๋ากับ
เออ
นี้
ขับรถดีๆพี่
ขับดีครับ
ไอ้เหี้ยกูไปหาอะไรทำ
ไปจะไปคายโอ
เออไปดิไปดิไป
เอ้ยมันมีคนเจอนี้แล้วเอาบัวเห็นพวกขายอ่ะ
ใช่หรอมั่วเปล่าไอ้เหี้ย
เออมันมีคนขายออบัว400,000อ่ะไม่มันต้องการันตีมันจะให้เราลองตัวก่อนแล้วเราค่อยจ่ายตังค์ มันมีคนเจอแล้วมันขาย400,000
จริงเหรอวะ
ขายเพชรแดงครับขายเพชรแดงครับขายเพชรแดง อ้าวไหนเองไม่เห็น
ขายนาโนขายไวเบครับขายนาโนขายไวเบครับ
เบเบ้เท่าไหร่ครับ